วันมาถึงหมดใจกันนะ วันถึง วันวันถึง มันหน่อยแหถึง
ไปไหนไงแหบึ้มบึ้มเลย
อันนั้นไม่แหถึง
เออ
ไม่หน่อยแหหน่อย ออกจากกลุ่มนี้ละตัวไหนวะ
โอ้ย
เฮ้ยพูด
เอ๊ะ
ทั้งหมดเอา
เอ๊ะ โอ
อันนี้ไง
้ อุ้ยตรงนี้ อันนี้เจ็บ
อยู่นอกแหบ่หึ อ่าวันนี้วัดประมาณดีหมดไม่คนดีครับ
เว้ยเฮาแหได้ตึกเบิดมือว่าได้ปลายมันเนาะ
ไม่อยู่นอกแหไผน่ะ
ห้องแห เฮ็ด
มาตัวนึง
ปลาขาวติ
มันหยังมาเตะคนอยู่นี่มัน
ว่ากินน้ำจะบาดโต
ปลาหรือมันหยังทีนี้
น้อย
ปลาหรือมันขวดน้ำ ไม่ใช่จ้ะ
อืม อืมก็บ่ขึ้นคือบนไผ่ เป็นอะไรแม่นมัน แม่นของเราคุณลุง แม่นโอ้นี่เด้นี่ ลุงจงชงยกขึ้น หน่อย เจ้าหันปลาบึกมันพันนี่หรอกเนาะ ไม่ได้ แล่นมาคุณ
ปลาคอใหญ่ผู้
ของใหญ่ก็มีดิแม่นปลาคอกกันตัวนึง นอกลุงเนาะ ปลายังเป็นนิ่งกัน โอ้เป็นนิ่งแม่ใหญ่กัน ปลาลูกปลานิ่นติ โอ้นี่ยังอยู่ติ <laughs> มันดำ
โอ้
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 สู่เลยตุบตุบเลยหมดอ่ะ
เกี่ยวคนน่ะ
ปลาบึกติ ปลาบึกอะ
เอาเบิก
บึกอีกแล้วโอ้
โอ
้
ตัวนี้ใหญ่กว่าพุ่นล่ะ
แม
โอ้ตัวนี้ตัวนี้บักเย่เลยเอาไปไหม
่ โอ้ปลาดุกก็ได้อีก
ปลา ปลานิ้นดำอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้
เอาไปขึ้นนี้ว่ารู้มันคือนั่นถือตัวล่างขึ้นนี้ปะ
พูดละ
ไปไปไป
ปลานิ้นก็มันสิโลกว่าพุ่นนะ
โอ้เว้ยมันน้อยนานแล้วสานี่
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
มาได้แล้ว
สุดยอดเลยครับ เซียนมาเองเลยครับวันนี้ <laughs>
มากกว่าก็ได้รู้
เซียนมาเซียนมาเอาเขินเอาเขินอย่างเดียวเลยมา
คุณพี่แล้ว
เอามาตั้งพี่มาตั้งพี่เอาเนี่ย
วิ่งกันมา
ตัวนี้ตัวนี้ง่ายกว่าตัวนั้นอยู่
ลง
โอ้มีตำเจ็ดว้าตัวนี้เคยใหญ่เลยนะ
ปลาตะอ้อนปลาตะนั่นปลาไหน
ไหนจี
ปลาไหน
ลงทุนสำไหนถ่ายคลิปเห็นไหม
ไหนตัว
<laughs> หมุนอย่างเดียวว่ามื้อนี้ วาดมาเนี่ย
ไงวะตัวนี้ปล่อย
ปลายังก่อนเนี่ยปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
เบิก
บึกจ้า
บึกก็ปลาหนังปลาไหน
ปลาไหน ปลาไหนโอ้ยใครขักแก
ปลาด
ใครปล่อย
ปล่อยมาซะนะเอา
เอาไหนปล่อย ปล่อยปล่อยไหนเดี๋ยวดิโชว์กันตอนปล่อยอ่ะ เดี๋ยวละ
<laughs> เออมันแพร่พันธุ์ไป
เดี๋ยว
ปลาบึกอย่างเดียว
โอ้หนักแท้
ปลาดมันมันไข่ทองเรื่องเลยวะ
มันหลุดมือลงได้ล่ะ
ปลาดพุ่นน่ะ
โอ้ตัว
ตายเลยเด่น
ไปครับ
ไปไปไป
ไปไปทำ
สู้ต่อไป <laughs>
โอ้จนเปลี่ยนห้อง
ตัวนี้มันนะ
เอาตัวนี้วะเนี่ยตัวนี้ของแท้เนี่ย
นี่
ก็สิสูสีกันแล้วว่ามันมันสิใหญ่ความใหญ่กว่ากัน
แต่ว่ายากกว่าเนาะตัวนี้ตัวเถิกกว่า
ปล่อยไปจักตัวเนี่ย
เพราะว่าสองตัวเลย
สองตัวก็หมดตัวมาเนี่ย
เด็กมาตา ตาหุ่นดิ
<laughs> อ่า
ครับนี่น้องอ่ะ
เอาหางมันจับหางมันก่อน
อืมจับตัวบุกเตียน ยังมันคุ้ม
จับหางมันทั้งหมดนั่นมันบ่สีคนดอก บอกสามสิบโลเขามีแต่จับหางทั้งนั้น
เอาโชว์มาเนี่ย สุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับ
มาแล้วมาแล้วตัวที่สอง
เซียนปลดปลาครับแม่นเซียนตึก เซียนปลดปลาโอ้ห้องสิตึก
ไป แจ๋ว
นะครับ รุ่นตัวสามครับรุ่นตัวสาม
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่ตัวสามตัวสิ อาจจะนี่